ครับผมครับสวัสดีมาพบมาพอกับบ่าวต้องนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาทีมงานหูนะครับเตรียมหมอนด่างเลย ไม่ทำเละ
ของผมจะขันไหมเนาะบาด
<laughs>
อายเขาเลยนกไม่ขันเลยก่อน นกผมไม่ขันก็อย่าว่า
ครับผม อาจารย์ติงลี่ อันนี้อาจารย์สมยศครับ
ครับ
<laughs> นานๆที่ได้มาพอกันครับผม อันนี้อาจารย์มิมีครับผม
ครับ
อาจารย์นี้ครับ อันนี้ก็ ทีมงานอุดรคือกันครับผม <laughs> มีแต่อยู่บอกง่ายๆ ใน YouTube มีหมดดิ
ได้ยินบ่ล่ะ ค่า YouTube บอกกับแบ่งกันใน 50% น่ะ
อย่าปากแห้ง <laughs> วนกูยิ้มแง่งแง่งแง่งกูน่ะ
อันนี้ผมอยู่ ในคลิปเดี๋ยวผมคิดเบิดละ
เออ ครับผมมาถึงแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอาจารย์แต่ละท่านพี่น้อง คนหลายก็นก <laughs> ดับเครื่องฟังนกเนี่ย
โอ้โหมีผมคนเดียวอ่ะเนี่ยรวยน้ำมันน่ะ
เออรวยน้ำมัน
อยู่ตรงข้ามกับหม่องใดนี่ มาอยู่นี่ออกไปไม่ถือว่า
ทางตามน้องใส่
น้องนะครับนี่บ่ ออกไปนี่
โอ้กล้องงามแต่ว่า
มองตู้ไข่ไป
เห็นแต่ในรูปเห็นตัวจริง <laughs> อันนี้มาได้กระทบไหล่คนดังครับนี่ ดิ
ผม
ลูกนกลูกนกครับลูกนกคาบิคาบิ
โอ้มุกคนแหม ฟังนี่เด้อคนอันนี้ฟังแต่โกงได้มุกน่ะ
คนก็ฟังอยู่ด้วย 4-5 เมตรพุ่น
ถอดไว้น้ำหนึ่ง
มาถูกทาง
เออมันขันก้อนตัวนี้
มันขันตัว
แม่นอีหลี
มันขันก้อนเลย ขันจอมาทางพี่มันไกล
คนขยันถ่ายก็ถ่ายไป ไหล
ฮะ ใส่ ติดเงี้ย
นกเบียร์
ติดเงี้ย
ฮะ ได้เงี้ย
ได้เงี้ย
มาถือขึ้นมาเงี้ยวๆมา
ใส่ ใส่เงี้ย
ยกกระจม
เราได้เงี้ยเราไม่ได้
ผัดเผ็ด
เงี้ยอยู่คือว่าตัวนี้
มันก็แย่อยู่
ผัดเผ็ดตัวเฮา อะไรอีกอาจารย์นี่เขา ไอ้เขาก็ตั้งหลัก
ช่วงบ่ายๆพุ่นละจะไปว่ากันใหม่
นี่น้องเป็ดก็ได้ต่ออยู่ ไม่ได้เราแดด
โอ้เดี๋ยวครับมันนกผมเป็นใจครับ
น้องเป็ด
มาจากคนบ่ก่อน
เออไปน้องเป็ดแล้วจริงเขาเราไปกินนี่กันเลยสูงดีปะ
หมานจากคนนะครับอาจารย์เด้อ
สูงเลย ทางเอาไปยังมีร้านบ้านเจ้าละ
เงาแล้ว เลี้ยงเลย
พอแล้วนี่ไปเที่ยวไปหันนี่ไหม
มันมีร้าน
ฝากเด้อฝากเด้อบ่าวต้องครับบ่าวต้อง
ต้องครับผม
บ้านยังก่อน
ฝากติดตามช่องคน
ไอ้
<laughs> เออ
นั้นครับ การมาจากข้างไกลครับ
ไอ้ด่านมันมีดอกว่า
หาบ่หาอยู่หั่นแหละ ทั้งมัดของดาบพุ่นเนาะ
งามหลายกล่อง
พื้นที่ก็แล้วมันมีลูกเบิดนี่แหละ
โอ้นกกระแตแดด
เป็นต้นอยู่
โอ้มีทั้งผลบ่
นี่แหละที่ฟ้านี่แหละ
โอ้
มาเด้อมาเด้อมาพี่เด้อ โอ้ยอยู่หันให้ไหลงั้น เราเล่นต้นนั้นแล้วนั่นง่ายแฮง
ใช่ล่ะ ลูกพี่ไหม กับอันอาจารย์มีนี่ เดี๋ยวสิว่า ป้ามาแล้วไปใส่อีกลูกน้องสิว่าอีกเลย
โอ้ยย่างนี่ปวดขาไหม โอ้นั่งกินเบียร์อยู่เลย เมาดิ
ต้องเดินดีครับ มองไปมองเลย
แม่นบ่ครับ
เป็นแบน
มักอยู่ได้เป็นเปลี่ยนนั่น
เป็นเดินเป็นเดิน
<laughs> ห้างนี่บ่ไหวแล้วเดี๋ยว
โอ้ยย่าง
มาบ่ได้
เป็นหยัง
น้ำ
โอ้ ขึ้นพี่บ่ โอ้ยบ่บูเด้อ
สูตรไผสูตรมันครับผม เอามีแต่มือยูทูบ
เมื่อแต่ว่าอยู่ตัวกลับ แต่ปรากฏว่ากับพระขวัญจะอยู่ดอย
ข้างหลังถ่ายกันเนาะ
โอ้ผุนนกอยู่ทางในมัน
มีแต่ไรแล้วคุณ
นั่งใส่อาจารย์ ใกล้นก บ่เห็นนกผมครับเดี๋ยวผมนั่งอีกก็ได้ โอ้ ปวดแต่ว่า บ่ไหวมดกัด นั่งก็ถือข้างมดแดงไหม ลูกปลาก็บ่มาวะอาจารย์ ใส่ตัวมันบ่นี่ ใส่ตัวอยู่มัน ง่ายบ่อาจารย์เนาะ
ง่ายครับง่าย
ลูกบ้านเนาะก็คือจังพากันแต่เอาอยู่ติ
นี่มันแปลกขนาดที่บินมากนะเนาะ
แม่ ขันบ่ออกมาแม่ทั้งในแม่เขาย่างไปหาบ่ ทั้งหน้าเฮา
นกกระจอมบอกคนน่ะ โอ้ยตีนอยู่ที่ปุ่นที่ตัวฟัง นกบ้านกันให้กันบาด พุ่นมันขันอยู่พุ่นบ่
แม่นครับบ่ออกมาเลย
มันอยู่ไหนเราต้องไปหามัน โอ้บุกดีเว้ย
กล้าดวลกับนกอาจารย์เจ๊งสุดยอดแล้วเนี่ย เร็ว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  โอ้บ่ออกมาเลยว่ะขันหลายอยู่ได้ทั้งใน
มันปลาไงผมบอก
บ้าขันเสียงแปลกๆมันน่าสิปิวมาเนาะ
อาจารย์ก็ลงผลนี่ขึ้น
แม่นบ่ฟังเสียงนี่ฮู้เลยแม่นบ่
ว่า
คู่ฮักเพื่อนเนาะ
มองไอ้ว่า
โอ้ยนี่เป็นโค
ฉันบอกเขาซอยซอยแน่สิละ พวกเดียวกันนั่นแหละครับก็เลยไปอีกประมาณจะ500 เมตรหอดจังหน้าของเขาว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อนำมาพี่น้องนำมาอย่าพึ่งละสายตาพี่น้อง หมานบ่หมานกะเซียนใหญ่ก็เจ้าพาไปพี่น้อง
ดูของนี่มัน อ๋อนี่